กลุ่มบริหารการใช้น้ำบางทรายนวล จังหวัดสุราษฎร์ธานี จากพื้นที่ไร้แหล่งน้ำธรรมชาติ สู่ชุมชนที่ประสบความสำเร็จ ด้านการบริหารจัดการน้ำอย่างเข้าใจของชาวชุมชน กลุ่มบริหารการใช้น้ำบางทรายนวล หมู่ 3 บ้านทับคริส ตำบลคลองชะอุ่น อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 4 โครงการชลประทานสุราษฎร์ธานี สำนักงานชลประทานที่ 15 มีพื้นที่เกษตรผู้ใช้น้ำชลประทานที่ขึ้นทะเบียน 3,628 ไร่ สมาชิกจำนวน 144 คน จากพื้นที่ไร้แหล่งน้ำธรรมชาติ สู่ชุมชนที่ประสบความสำเร็จ ด้านการบริหารจัดการน้ำอย่างเข้าใจของชาวชุมชน โดยใช้วิธีกระจายน้ำแบบสะพวง เพื่อให้มีน้ำใช้ทำการเกษตรได้ตลอดปี เปลี่ยนแนวทางการทำเกษตร จากเดิมที่ปลูกเฉพาะพืชเชิงเดี่ยว ไปเป็นเกษตรผสมผสานตามแนวทฤษฎีใหม่ ส่งเสริมให้สมาชิกมีสระน้ำประจำแปลงของตนเอง และรู้จักการใช้น้ำชลประทานอย่างคุ้มค่า โดยมีผลผลิตที่เกิดขึ้นในปี 2564 ช่วงฤดูฝนมีผลผลิตเป็น ปาล์มน้ำมัน รวม 1,250,000 กิโลกรัม มูลค่า 12,500,000 บาท ทุเรียนรวมเป็น 1,545,000 กิโลกรัม มูลค่า 154,500,000 บาท มังคุดรวมเป็น 864,000 กิโลกรัม มูลค่า 34,560,000 บาท และอื่นๆ ยางพารารวม 290,400 กิโลกรัม มูลค่า 5,808,000 บาท และช่วงฤดูแล้งมีผลผลิตเป็น ปาล์มน้ำมันรวม 875,000 กิโลกรัม มูลค่า 8,750,000 บาท และอื่นๆ จำพวกพืชผัก 290,000 กิโลกรัม มูลค่า 5,800,000 บาท ขั้นตอนการบริหารจัดการน้ำของกลุ่มมี 5 ขั้นตอนได้แก่ สำรวจความต้องการปลูกพืชจากสมาชิกก่อนฤดูการเพาะปลูก ประชุมเพื่อกำหนดพื้นที่การเพาะปลูกอย่างเป็นธรรมแก่สมาชิก นำเทคโนโลยีแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมจากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร สสนก.เข้ามาช่วย มีรูปแบบการจัดการน้ำชลประทานที่ก่อให้เกิดความมั่นใจว่าผู้ใช้น้ำจะได้ตามเวลาและตามปริมาณที่ต้องการ ควบคุมปริมาณการปล่อยน้ำตลอดฤดูกาลเพาะปลูก มีมาตรการลดความขัดแย้งเรื่องน้ำ
ครับผมนายประกิตธนุผลนะครับเป็นประธานกลุ่มบริหารการใช้น้ำบางไทรนวล ครับหมู่ที่3ตำบลคลองชะอุ่นอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ครับที่มาของกลุ่มบริหารการใช้น้ำบางไทรนวลเนี่ยนะครับก็ดำรงสถานะความเป็นกลุ่มมาตั้งแต่กลุ่มพื้นฐานที่ก่อตั้งกันเองมาตั้งแต่ปี 2535 นะครับคือตั้งแต่มีอ่างเก็บน้ำบางไทรนวลเกิดขึ้น การจัดการแบบนี้เนี่ยเราได้ ประยุกต์ใช้มาจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีพระราชดำริเรื่องอ่างพวงที่ทางภาคตะวันออกนะครับ ในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีผู้แทน2คนเข้ามาเป็นคณะกรรมการ ถ้าพี่น้องเกษตรกรเขาเดือดร้อนน้ำไปไม่ถึง ท่อแตก อะไรเงี้ยก็จะต้องช่วยกันดูแล นะครับก็โดยมีคณะกรรมการเข้ามารายงานต่อที่ประชุมคณะกรรมการแล้วก็เราก็ลงไปจัดการดูแลนะครับ ในยุคแรกนี่เราทำกันเองแล้วก็มันมีความเสียหายจากการเปิดน้ำอยู่บ้างนะครับดังนั้นการที่เราได้รับความรู้จากกรมชลประทานเนี่ยมันก็จะเรื่องของการบริหารจัดการก็จะ เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นความภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราได้รับรางวัลนี้เมื่อปี 2544 ก็ 22 ปีผ่านไปความร่วมมือของพี่น้องในชุมชนเป็นหัวใจสำคัญในการทำให้เกิดความยั่งยืนนะครับพิสูจน์ได้ว่าความยั่งยืนนี้มันยาวนานมา 20 กว่าปีแล้วแล้วเราก็ได้รับรางวัลอีกครั้งหนึ่ง ในปีนี้ครับผม
ก็ได้รางวัลที่1ระดับประเทศก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากครับที่ว่า ทั้งประเทศเราสามารถที่จะบริหารการจัดการการใช้น้ำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดให้คนอื่นได้รู้ว่าเราก็มีดีบ้าง <laughs> เหมือนกันครับ
ก็อยากจะขอบคุณนะครับ รุ่นก่อนๆเก่าๆนะครับที่ได้ตระหนักนะครับแล้วก็ได้เห็นคุณค่าของการที่ต้องมีน้ำจึงมีการถวายนะครับ ฎีกาขอพระราชทานสร้าง อ่างเก็บน้ำแล้วก็ต้องขอขอบคุณ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีดำริให้จัดสร้างอ่างเก็บน้ำ บางไทรนวลแห่งนี้ครับ
ขอบคุณอันดับแรกเลยก็คือ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงพระราชทานอ่างเก็บน้ำบางไทรนวลมาให้ แล้วก็ เป็นกรมชลประทานที่สานต่อ แล้วก็แจกจ่ายน้ำบริหารให้เรามีงบประมาณสนับสนุนในการซ่อมแซมบำรุงอะไรต่างๆแล้วก็ กรรมการกลุ่มผู้ใช้น้ำทั้งหลาย ครับผม
เมื่อน้ำไม่ขาดช่วง ชีวิตก็ไม่ขาดตอน สมาชิกกลุ่มจึงรวมตัวกันอย่างเหนียวแน่น ภายใต้ความร่วมมือร่วมใจกันในทุกๆกิจกรรม และมีส่วนร่วมดำเนินงานกับรัฐ ท้องถิ่น และกรมชลประทาน ในด้านการจัดการและการกระจายน้ำ ควบคู่ไปกับการจัดสรรน้ำอย่างเป็นระบบ ทั่วถึงและเท่าเทียมกัน จนประสบความสำเร็จในการลดความเสี่ยง จากปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง และเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ให้สมาชิกมีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืน